อ่านหนังสือพระไตรปิฏกใน 45 เล่ม เล่มที่ 2 พระวินัยปิฏก มหาวิภังค์ 2 ลำดับที่ 149 คลิป EP 149 3 โอวาทวรรค 7 สังวิธานสิกขาบทนิทานวัตถุ 3 โอวาทวรรค 7 สังวิธานสิกขาบท ว่าด้วยการชักชวนเดินทางร่วมกัน เรื่องพระฉัพพัคคีย์ สิกขาบทวิภังค์ 183 คำว่า อนึ่งใด คือผู้ใดผู้เช่นใด นี้ที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อนึ่งใด คำว่าภิกษุ มีคำอธิบายว่า ชื่อว่าภิกษุ เพราะเป็นผู้ขอ นี้ที่พระผู้มีพระภาคทรงประสงค์เอาว่า ภิกษุในความหมายนี้ ที่ชื่อว่าภิกษุณีได้แก่มาตุคามที่อุปสมบทในสงฆ์สองฝ่าย คำว่ากับคือ โดยความเป็นอันเดียวกัน คำว่าชักชวนกัน คือ ชักชวนกันว่า พวกเราไปเถิดน้องหญิง พวกเราไปกันเถิด พระคุณเจ้า ไปกันเถิด พระคุณเจ้า พวกเราไปกันเถิดน้องหญิง พวกเราจะไปวันนี้ วันพรุ่งนี้ หรือวันมะรืนนี้ ต้องอาบัติทุกกฏ คำว่าโดยที่สุดแม้ชั่วละแวกหมู่บ้านหนึ่ง คือ หมู่บ้านหนึ่งกำหนดชั่วไก่บินตก ต้องอาบัติปาจิตตีย์ทุกๆละแวกหมู่บ้าน ในป่าที่ไม่มีหมู่บ้าน ต้องอาบัติปาจิตตีย์ทุกๆกึ่งโยชน์ คำว่านอกสมัย คือ ยกเว้นสมัย ที่ชื่อว่าหนทางที่จะพึงไปด้วยกองเกวียน คือ ไม่สามารถจะไปได้ เว้นไว้แต่ไปด้วยกองเกวียน ที่ชื่อว่าน่าหวาดระแวง คือ ในหนทางนั้น ปรากฏที่อยู่ ปรากฏที่กิน ปรากฏที่ยืน ปรากฏที่นั่ง ปรากฏที่นอนของพวกโจร ที่ชื่อว่ามีภัยน่ากลัว คือ ในหนทางนั้น ปรากฏมีมนุษย์ ถูกพวกโจรฆ่า ปรากฏมีมนุษย์ถูกปล้น ปรากฏมีมนุษย์ถูกทุบตี ภิกษุพาไปตลอดทาง ที่มีภัยน่ากลัว พอเห็นที่ปลอดภัย พึงส่งภิกษุณีทั้งหลาย ไปด้วยกล่าวว่า พวกเธอจงไปเถิด บทภาชนี ติกะปาเจตี้ 184 184 ชักชวนกันแล้ว ภิกษุสำคัญว่าชักชวนกันแล้ว เดินทางไกลด้วยกัน โดยที่สุดแม้ชั่วระยะหมู่บ้านหนึ่ง นอกสมัย ต้องอาบัติปาจิตตีย์ ชักชวนกันแล้ว ภิกษุไม่แน่ใจ เดินทางไกลด้วยกัน ที่สุดแม้ชั่วระยะหมู่บ้านหนึ่ง นอกสมัย ต้องอาบัติปาจิตตีย์ ชักชวนกันแล้ว ภิกษุสำคัญว่าไม่ได้ชักชวน เดินทางไกลด้วยกัน โดยที่สุดแม้ชั่วระยะหมู่บ้านหนึ่ง นอกสมัย ต้องอาบัติปาจิตตีย์ ติกะทุกกฎ ภิกษุชักชวน ภิกษุณีไม่ได้ชักชวน ต้องอาบัติทุกกฎ ไม่ได้ชักชวน ภิกษุสำคัญว่าชักชวน ต้องอาบัติทุกกฎ ไม่ได้ชักชวน ภิกษุไม่แน่ใจ ต้องอาบัติทุกกฎ ไม่ได้ชักชวน ภิกษุสำคัญว่าไม่ได้ชักชวน ไม่ต้องอาบัติ 3 โอวาทวรรค 7 สังวิธานสิกขาบท อนาปฏิวาร อนาปฏิวาร ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ 185 1 ภิกษุและภิกษุณีไปในสมัยที่ทรงอนุญาต 2 ภิกษุและภิกษุณีไม่ได้ชักชวนกันไป 3 ภิกษุไม่ได้ชักชวนแต่ภิกษุณีชักชวน 4 ภิกษุและภิกษุณีไปด้วยกันโดยไม่ได้นัดหมายกัน 5 ภิกษุและภิกษุณีไปในคราวมีเหตุขัดข้อง 6 ภิกษุวิกลจริต 7 ภิกษุต้นบัญญัติ วิสัง 7 ภิกษุต้นบัญญัติ สังวิธานสิกขาบทที่ 7 จบ 3 โอวาทวรรค 8 นาวาภิรูหณสิกขาบท ว่าด้วยการโดยสารเรือลำเดียวกัน เรื่องพระฉัพพัคคีย์ 186 สมัยนั้นพระผู้มีพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑกเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้น พวกภิกษุฉัพพัคคีย์ชักชวนภิกษุณีทั้งหลายโดยสารเรือลำเดียวกัน พวกชาวบ้านพากันตำหนิประณามโพธนาว่า พระสมณะเชื้อสายศากยบุตรเหล่านี้ ชักชวนภิกษุณีทั้งหลายเล่นเรือลำเดียวกัน เหมือนพวกเรากับภรรยาเล่นเรือลำเดียวกัน พวกภิกษุได้ยินชาวบ้านตำหนิประณามโพธนา บรรดาภิกษุผู้มักน้อย พากันตำหนิประณามโพธนาว่า ไฉนพวกภิกษุฉัพพัคคีย์จึงชักชวนภิกษุณีทั้งหลายโดยสารเรือลำเดียวกันเล่า ครั้นแล้วภิกษุทั้งหลายจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคทรงทราบ ทรงบัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงสอบถามพวกภิกษุฉัพพัคคีย์ว่า ภิกษุทั้งหลายทราบว่าพวกเธอชักชวนภิกษุณีทั้งหลายโดยสารเรือลำเดียวกันจริงหรือ พวกภิกษุฉัพพัคคีย์ทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าทรงตำหนิ โมฆบุรุษทั้งหลาย ไฉนพวกเธอจึงชักชวนภิกษุณีทั้งหลายโดยสารเรือลำเดียวกันเล่า โมฆบุรุษทั้งหลาย การกระทำอย่างนี้ มิได้ทำคนที่ไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระบัญญัติ ก็ภิกษุใดชักชวนภิกษุณีโดยสารเรือลำเดียวกัน ไปทวนน้ำก็ตาม ไปตามน้ำก็ตาม ต้องอาบัติปาจิตตีย์ สิกขาบทนี้พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติไว้แก่ภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ เรื่องพระฉัพพัคคีย์จบ จบอ่านลำดับที่ 149 อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน 45 เล่ม เล่มที่ 2 พระวินัยปิฎก มหาวิภังค์ 2 ลำดับที่ 149 คลิป EP 149.